สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันครับกับ YouTube ช่องพเนจรกินครับ วันนี้จะเอาผักสดนะครับ ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ที่เราสามารถกินเป็นอาหารกับข้าวกับปลาได้ครับผม อันนี้อันแรกเป็นมะเขือเทศครับ มะเขือเทศจากสีแดงๆของเขาเนี่ยบอกได้ครับว่ากินเข้าไปแล้วจะบำรุงดูแลสุขภาพผิวนะครับ และอีกอันนึงก็จะช่วยกำจัดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ ใครที่ติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะบ่อยนะครับ กินบ่อยๆสามารถช่วยได้ครับ อีกอันนึงจะเป็นผักกาดขาวครับ ผักกาดขาวนี่ก็ยอดเยี่ยมครับ ถ้ากินสดๆก็จะช่วยบำรุงไตครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตอะไร กินผักกาดขาวนะครับ ก็ยอดเยี่ยมครับ และก็ช่วยย่อยอาหารได้ดี ขับถ่ายได้สะดวกครับ